ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันรายการที่ 105 วิ่ง 400 เมตรหญิงรอบคัดเลือกพวกที่ 2 ช่องวิ่งที่ 2 ทิพยเนตร มีชาญนครราชสีมา ช่องวิ่งที่ 3 ปิยธิดา ยอดนุ้ย ปทุมธานี ช่องวิ่งที่ 4 จิราชา ปลื้มพันธ์ อุบุรีรัมย์ ช่องวิ่งที่ 5 ณัฐิกา ชูจันทร์ พัทลุง ช่องวิ่งที่ 6 ประภัสสร แคล้วภัย ตรัง ช่องวิ่งที่ 7 กุสุมา บัวตูม กาญจนบุรี และช่องวิ่งที่ 8 ชุติกาญจน์ แสงภักดี ชลบุรีครับ